ดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมในโปเกมอนยูวันนี้ผมจะมา รีวิวบุ๊คคับบูเอ้ยเอ็นบูโอเดเอ็นบูโอนะชายนี่ ก็ผมเพิ่งจับมาสดๆร้อนๆนะฮะ ก็เสกมาแหละนะ <laughs> แต่ ไม่เปลี่ยน ท่าแรกก็เป็นท่าไอ้อะไรนะ ชื่อท่าไม่ได้ช่างหัวมันเถอะ ท่าอะไรเนี่ยโอ้ท่าพิเศษนะฮะ น่าจะมีแต่ตัวใช้นี่เท่านั้นมั้งที่ใช้ได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าท่านี้คือท่าอะไร เดี๋ยวเรากลับมากันนะฮะตอนที่ผมหาโปเกมอนตัวต่อไปเจอ เลย นะ โอเคนะฮะกลับมากันอีกครั้งนะตอนนี้ผมเจอโปเกมอนละ อะไรเนี่ย มันใช้ท่าอะไรแต่ผมไม่รู้นะฮะใช้ท่านี้แม่งอัดหน้า โอ้มิดลุกครับห้ามหนี โอ้ซูแบ็กมีมิดลุกด้วยเหรอเองอะบูมไปเด ท่าอะไรไม่รู้แหละ <laughs> โอ้ทีเดียวดับครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งนะฮะ ผมมันเจอแรตตาต้านะแรตต้าแหละโอเคตีมันไปเลย ท่าอะไรไม่รู้นะนี่ผมเพิ่งจับมาสดๆใหม่ๆเลยนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ดูทงดูท่าเอ้ยอย่าตายนะเว้ยตายนี่ขายขี้หน้าประชาชี เชเป็นท่าเป่านะฮะ แล้ววันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย